ความจำไม่ดีแล้วยังพูดไม่รู้เรื่องอีกเหรอ
นั่นคืออะไรอ่ะอยากกินจังเลย หิวข้าว
คุณแน่ใจแล้วใช่ไหมครับว่าจะฝากพ่อคุณให้กับทางเราดูแล
แน่ใจค่ะ พ่อฉันเขาป่วยเป็นอัลไซเมอร์จำอะไรไม่ได้เลย นี่ขนาดฉันเป็นลูกแท้ๆเขาก็ยังจำฉันไม่ได้ ช่วงเนี้ยฉันต้องทำงานหนักมากเลย อยู่บ้านก็ไม่มีคนดูแล ฉันคิดว่าจะเอาพ่อมาฝากไว้ที่คุณ อย่างน้อยก็ยังมีคนดูแลท่านนะคะ
ถ้าคุณยินยอม แล้วอ่านข้อตกลงของเราเรียบร้อยแล้ว กรุณาเซ็นตรงนี้ด้วยครับ
หิวข้าว
งั้นพรุ่งนี้ฉันเอาพ่อมาฝากไว้นะคะ
ยินดีครับ
นั่นคืออะไรอ่ะขอกินได้ไหม
นั่นมันไอติมค่ะพ่อ นี่ก็ใกล้เที่ยงแล้ว เราไปทานข้าวกันเถอะค่ะ
นั่นคืออะไรอ่ะอยากกินจังเลย
นี่พ่อ ความจำไม่ดี แล้วยังพูดไม่รู้เรื่องอีกเหรอ หนูก็บอกอยู่นี่ไงว่ามันคือไอติมไอติมไอติมอะ
อยากกินครับผมไม่เกินพรุ่งนี้แน่นอนครับ
คะอันนั้นคืออะไรคะ อยู่ๆน่ากินจังเลย
ลูกอยากกินเหรอลูก
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวป๊าป๊าพาไปซื้อนะ
ค่ะ
ไป
พ่อคะ หนูสัญญาว่าหนูโตขึ้นหนูจะหาเงินเยอะๆดูแลพ่อเองค่ะ เดี๋ยวพ่ออยากกินอะไรเดี๋ยวหนูซื้อมาให้พ่อเองค่ะ
จ้าเก่งมากนะลูก มาป๊าป๊าเช็ดปากให้
พ่อคะ
อยากกิน
หนูขอโทษ หนูลืมคำสัญญาของตัวเอง
อยากกินอ่ะ
ตอนเด็กหนูเคยสัญญากับพ่อไว้ว่า ไม่ว่าพ่ออยากกินอะไรอะหนูจะเป็นคนซื้อให้เอง แต่เป็นหนูที่หนูเป็นคนลืมคำสัญญา
อยากกิน
หนูขอโทษ ที่หนูให้ความสำคัญกับงานมากเกินไปจนหนูลืมใส่ใจพ่อ ไม่ว่างานหนูจะหนักแค่ไหนหนูก็จะเป็นคนดูแลพ่อเองนะ หนูขอโทษ
อยากกิน
ที่หนูทำหน้าที่ลูกไม่ดีพอ
อยากกิน